ครับมาถึง อี พี นี้จริงๆแล้วที่ผมรับปากไว้กับ อี พี ก่อนหน้าคือ อาจะเป็นขั้นตอนเรื่องของการอัปโหลดรูปภาพ แต่ทีนี้ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องการเตรียมข้อมูล หัวข้อสินค้าราคารายละเอียด ลิงก์รูปกันก่อนนะครับ ผมก็คงจะอ้างอิงจากตัว Data Post เนาะ Data Post ที่เคย มีในโปรแกรมสำเร็จรูปที่ที่ที่จะ แบ่งปันกันไปนะครับ ก็ ผมไปเอา Data Post ของเดิมมา อ่านะครับ ซึ่งในเนี้ยผมก็จะเตรียมข้อมูล format เหมือนกันเลย มีหัวข้อ มีราคา มีหมวดหมู่ รายละเอียดสินค้านะครับ รูปภาพ จังหวัด สภาพ แบรนด์นะ รูปภาพเนี่ย ตอนนี้ผมมีหนึ่งรูปนะ รายละเอียดสินค้าคุณต้องการ เว้นบรรทัดอะไรยังไงก็ให้เตรียมเอาไว้นะครับ การเว้นบรรทัดการเตรียมรายละเอียดสินค้าเนี่ย แนะนำให้เตรียมในในใน Notepad ก่อน คุณจะเตรียมอะไรแบบไหนย่อหน้ายังไงก็เตรียมในนี้ นะครับ เตรียมในนี้เนาะ เมื่อเตรียมเสร็จแล้วค่อยคัดลอกมาใส่ใน Excel อ่าอันนี้ก็คือการเตรียมข้อมูล เมื่อเตรียมข้อมูลเสร็จแล้ว เราจะมาพูดถึงเรื่องการ ที่เราจะโหลดข้อมูลใน Excel เนี่ยไปไป ไปไว้ใน ไปใช้ในโปรแกรมนะครับ ที่ผมจะแนะนำก็คือโมดูล Open PyXL นะครับ จริงๆมันมีหลายโมดูลหลายหลาย เอ พี ไอ ที่เขาทำมาแจกทำมาให้ใช้ไม่ใช่มาแจกทำมาให้ใช้ แต่ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้แล้วผมว่ามัน มันก็น่าจะ work สุดแล้วแหละ ในส่วนของ อความสามารถต่างๆนะครับที่ที่ทั้งเรื่องของการโหลดมาใช้และเขียนเข้าไปอะไรเงี้ย สำหรับผมถนัดตัวนี้นะ ก็คัดลอกตัวนี้นะครับ ไปติดตั้ง นะใน ในเครื่องคุณ ตอนนี้ผมติดตั้งในในในส่วนของ Command Prompt นะครับ เวลาติดตั้งในส่วนของ Command Prompt เนี่ยของบนบนเครื่องเรานะครับ บางคนเอ่อเครื่องเครื่องไหนไม่มีก็ ให้ ให้ search หานะครับ ซี เอ็ม ดี นะ ซี เอ็ม ดี เห็นไหมเมื่อขึ้น Command Prompt ขึ้นมา เวลากดติดตั้งเนี่ยให้กดเป็น Run by admin Run as administrator นะครับนะ อ่ากดขึ้นมาแล้วก็ก็จะขึ้นในส่วนของอตัวหน้าหน้าต่างสีดำๆแบบนี้ เสร็จแล้วคุณก็เอาไอ้ตัวที่คุณ คัดลอกมาเนี่ยมาวาง แบบนี้ อ่า อันนี้ผมทำเสร็จอ่าติดตั้งไปแล้วมันก็ขึ้น request already นะครับ ของคุณไม่มีก็มันจะขึ้นเป็นเกรดในเส้นอ่าว่าติดตั้งขึ้น complete ไม่ complete มันจะขึ้นแจ้งเองนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นตัวแดงๆ แล้วบอกว่าเออเนี่ย request มีปัญหานะอะไรเงี้ยเกิด error นั้น อันนั้นติดตั้งไม่ได้นะครับ ติดตั้งไม่ได้ ก็อ่าโดยโดยส่วนใหญ่แล้วจะสามารถทำได้ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าขั้นขั้นตอนนี้เป็นแค่ขั้นตอนการติดตั้ง เอ พี ไอ กรณีที่ทำไม่ได้ก็คือคุณยังไม่ได้ติดตั้งตัว Python นะครับ ในเครื่องคุณยังไม่ได้ติดตั้งตัว Python งั้นคุณต้องกลับไปติดตั้งตัว Python ก่อน ในคลิปแรก ๆ เลยที่ผมทำไว้ อี พี หนึ่ง มั้งเนาะกรณีถ้าติดตั้งไปแล้วอ่ะวิธีการทดสอบว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าติดตั้งแล้วมันสามารถทำงานได้นะวิธีการก็คือเราก็ต้องขึ้นมาในส่วนของ import นะครับ ขั้นตอนการ import นะครับก็เวลาเอามาใช้เนี่ยจะมีไม่มากนะครับ ก็ import เลยนะ import นะครับ open นะเห็นไหมมัน recommend มาแล้ว ถ้า recommend นี้แสดงว่าได้แหละ ไม่น่าจะมีปัญหา อันนี้ก็ recommend เข้ามาแล้ว แล้วก็ import เสร็จแล้ววิธีการที่เราจะรู้ได้ไงว่ามันมันจะใช้ได้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างไฟล์ test ไฟล์หนึ่งขึ้นมา เอาไว้ test test โปรแกรมนะครับ test ปึ๊บอ่าผมเอาตัว import ตัวนี้นะครับ มาไว้ในไฟล์ test นะ แล้วก็อ่าผมจะเริ่มโหลดละ วิธีการก็คืออ่าผมสร้าง ผมเขียนคำสั่งแล้วกัน open open xl นี่ครับ อ่า PyCharm open py xl นะครับ dot load นี่ฮะ load underscore workbook นะ load workbook เสร็จแล้วไฟล์ที่ผมเอาไว้เนี่ย ผมเอาไว้ในโฟลเดอร์ asset ผมได้สร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์นี้ขึ้นมาหลังจากที่ผมเตรียมข้อมูลนะ ก็ของคุณก็ไปเตรียมไปสร้างของคุณไว้ได้เลยนะโฟลเดอร์ asset ก็ก็จะสร้างจากตรงนี้ก็ได้นะครับนะ new directory ก็ได้ หรือจะไปสร้างที่โฟลเดอร์โปรแกรมก็ได้เช่นกันอ่าอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยอ่าอยู่นี้โฟลเดอร์โปรแกรมที่คุณสร้างอ่ะตั้งไหนก็ได้คุณ new folder ขึ้นมาเลย นะครับ new folder ขึ้นมาแล้วก็สร้างเป็นชื่อไฟล์ชื่อแบบนี้ทำไมต้องเป็น asset ชื่อไฟล์อื่นได้ไหม คือจริงๆแล้วเป็นถ้าเป็นไฟล์อื่นเนี่ยผมเคยเจอปัญหากรณีชื่อไฟล์ไม่ตรงกับ structure ของโปรแกรมพื้นฐาน แล้วเวลาเราคือถ้าถ้าถ้าใช้ในเครื่องเราเองคนเดียวมันไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเราต้องการย้ายไฟล์เนี่ยแพ็คไฟล์เป็น exe อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่แล้ว manual folder ที่เราสร้างขึ้นมา หรืออย่างอย่างเช่นโฟลเดอร์ local app data เนี่ยมันจะไม่ไปด้วยนะครับ มันจะไม่ไปด้วยอ่ามันจะยุ่งยากเวลาซึ่งถ้าเราไปสร้างโฟลเดอร์เยอะๆเยอะๆเข้าเนี่ยเวลาเราแพ็คไฟล์บางบางทีไฟล์มันไม่ไปทั้งหมด มันจะยุ่งยาก แต่ถ้าเป็นไฟล์ที่ชื่อว่า folder asset เนี่ยตัวโครงสร้างโปรแกรมพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการแพ็คไฟล์ต่างๆ มันจะดึงโฟลเดอร์นี้ไปด้วย แล้วดึงโฟลเดอร์นี้ไปด้วยอะไร ก็ไฟล์ข้างในมันก็จะไปด้วยหมดเลยดังนั้นเวลาเราแพ็คไฟล์มันจะง่ายในอนาคต พูดถึงในอนาคตนะ แต่ถ้ากรณีคุณว่าคุณสร้างไว้แล้วใช้แล้วเครื่องเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่มีปัญหา ก็ทำไปเปลี่ยนชื่อได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะใช้เป็นชื่อว่า asset แล้วกันนะครับ A W S E T S นะ asset ตามนี้ไฟล์ผมเก็บไว้ที่ folder asset นะครับ ผมก็จะเขียนเดี๋ยวขออภัยเมาส์ <coughs> ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเขียนเป็นเอ่อเดี๋ยวนะผมผมจำไม่ได้ละ S E asset slash อ่า data ชื่อไฟล์นะครับ data post dot จริงๆ ถ้ามัน recommend ขึ้นแบบเนี้ยที่มีบอลลูน recommend ให้เราแบบนี้นะแสดงว่ามันหาไฟล์เจอนะมันหาไฟล์เจอ แต่ถ้ามันไม่ recommend แสดงว่ามีโอกาสที่จะหาไฟล์ไม่เจอนะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็เอาชุดคำสั่งเนี้ยทั้งหมดเนี่ยเป็นชุดคำสั่งที่โหลดข้อมูลนะครับโหลดข้อมูลเนี่ยไปฝากไว้ที่ตัวแปร ผมจะเขียนว่า w book แล้วกัน w ตัวใหญ่แล้วกัน workbook นั่นแหละนะครับนะอากาศหนาวฮะช่วงนี้ เสร็จแล้วเมื่อเราทำงานที่โหลด workbook workbook คืออะไรอ่ะตัวนี้ฮะตัวชีตนี่แหละอ่า workbook คือ เราใช้ตัวคำสั่งชุดคำสั่งเนี้ยนะครับมาฝากไว้ที่ตัวแปร wbook นะครับเสร็จแล้วเราต้องกำหนดว่าเมื่อเราโหลดข้อมูล Data Post มาแล้วเนี่ยเราจะทำงานที่ชีตไหนชีตไหนคือชีตข้างล่างนี้บางทีเรามีหลายชีตไงนึกภาพไหมเราสร้างไว้หลายชีตเราเราโหลดมาแล้วเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราต้องทำงานที่ชีตไหนในที่นี้ผมต้องจะทำงานที่ชีตชีตเอ่อที่เรียกอะไรนะชีตหนึ่งนะครับที่เป็นชีต default นะ default ของของของค่านี้กรณีถ้าเราไม่ได้กำหนดค่าเนี่ยโปรแกรมจะโฟกัสที่ชีตหนึ่งตลอดนะนั้นในในที่นี้เนี่ยผมขอกำแนะนำเพียงเท่านี้แล้วกันในเรื่องของการที่จะโหลดแบบตามชีตต่างๆผมเขาเรียกอะไรนะโหลดชีตอื่นนะครับที่ไม่ใช่ชีตพื้นฐานไม่ใช่ชีตแรกเนี่ยดูคุณอาจจะต้องไปต่อยอดเอาเองเนาะนะก็ผมจะสร้างตัวแปรชีตขึ้นมานะครับแล้วผมก็ทำทำการให้ W book มัน active นะครับ active ชีตแรกเลยนะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเเราจะทำการลองปริ้นออกมาดูนะครับปริ้นออกมาดูว่าเอ๊ะข้อมูลที่เราจะโหลดเข้ามาเนี่ยมันโหลดเข้ามาถูกต้องหรือเปล่าผมเลยใช้คำสั่ง print p r i n t นะครับ print แล้วก็ผมก็ทำเรียกใช้งานนะครับ sheet dot คอลัมน์ที่เท่าไหร่เซลล์นะครับเซลล์วงเล็บเปิดปิดนะแล้วดึงข้อมูลแถวไหนผมเอาดึงข้อมูลแถวสองนะครับคอลัมน์ที่เท่าไหร่อ่ะคอลัมน์ขออภัยนะครับอากาศเย็นมากๆเลยตอนนี้คอลัมน์ที่หนึ่งแล้วกันนะ dot value นะครับอ่าอันนี้ก็คือส่วนของอ่าการโหลดข้อมูลนะครับทีนี้ลองทดสอบรันดูอ่าขึ้นผิดนะครับพาดผิดปึ๊บไม่มีไฟล์เห็นไหมมันไม่มีไฟล์นี้ใน directory อ่าผมเขียนผิดนะครับผมเพิ่ม dot ไปตัวหนึ่งลองเทสทีนึงนะครับอ่ามาแล้วนะครับมาแล้วก็นี่คือข้อมูลหัวข้อสินค้านั่นแหละแถวสองคอลัมน์หนึ่งนะแถวสองคอลัมน์หนึ่งแถวสองเห็นไหมคอลัมน์ที่หนึ่งนะฮะเอาอีกสักตัวหนึ่งปั๊บแถวสองคอลัมน์สองอ่ามันต้องเป็นราคาใช่ไหมราคาหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วอ่าราคาปึ๊บอ่าเห็นไหมเป็นราคาก็นี่คือในเรื่องของการโหลดข้อมูลมาใช้งานนะครับในเรื่องของการโหลดข้อมูลมาใช้งานก็อ่า เราก็คัดลอกชุดนี้นะครับ คัดลอกชุดนี้ไป ปึ๊บ โอเค ไปวางตามนี้เลยนะครับ จบคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกด Follow นะครับ กด Follow แล้วนะอย่าลืมกดให้เป็นรายการโปรดด้วยเพื่อไม่พลาดอัปเดตโปรแกรมไม่พลาดการ แชร์ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโปรแกรมการสร้างเครื่องมือต่างๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ